ให้กำลังใจต้อนรับวรชัยเหมาครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ ที่เคารพรักทุกท่านครับ เป็นครั้งแรก ที่ได้มาเยี่ยมเยือน พี่น้อง ชาวอุตรดิตถ์พี่น้องครับ เมื่อกี้ ผมได้พบกับ ท่านรัฐมนตรีธนุศักดิ์เล็กอุทัย ซึ่ง มาดูแลพี่น้องประชาชนที่นี่อยู่ ตบมือให้เกียรติกับท่านธนุศักดิ์เล็กอุทัยหน่อยครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่รักครับ การต่อสู้ ของพวกเรา ตั้งแต่ปี 49 ร่วมเป็นร่วมตาย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมใช้ชีวิตกันมา เพื่อ ปกป้องประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตย ที่สู้กันมาระยะยาวตั้งแต่ปี 49 วันปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วครับพี่น้อง พี่น้องเรา ได้เจ็บได้ตาย ได้ถูกคดีติดคุก ต้องหนีไปต่างประเทศ พิกลพิการ หลายพันคนครับพี่น้อง นี่คือการกระทำ ของฝั่งตรงกันข้าม กับพวกเรา วันนี้พี่น้องก็เห็นครับว่า หลังจากการต่อสู้ของพวกเรา บางครั้ง เราได้เป็นรัฐบาล แต่ว่า เราได้เป็นรัฐบาลทุกครั้งเราถูกปล้นชัยชนะไปทุกครั้งใช่ไหมครับพี่น้องครับนี่คือความจริง เพราะฉะนั้น เราได้รัฐบาลของเรามา แต่ทำงานไม่ได้ บริหารกลไกของรัฐไม่ได้เต็มที่ ระบบโครงสร้างของกลไกอำนาจรัฐ รัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ศาล ทหารข้าราชการ การบัญชาการของรัฐบาลนั้น ทำงานได้ไม่เต็มที่ ถูกขัดขวาง จากองค์กรเหล่านี้ แม้แต่ องค์กรรัฐวิสาหกิจครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราจะเห็นครับว่าคนที่เลือก รัฐบาลมา คือเป็นพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนต่างจังหวัด พี่น้องประชาชน ผู้ที่เสียเปรียบที่เรียกว่าพี่น้องชนชั้นรากหญ้า เป็นคนส่วนมากของประเทศครับ แต่อีกชนชั้นหนึ่ง ซึ่งเอาเปรียบพวกเรามาทั้งชีวิต พ่อค้าใหญ่ ข้าราชการที่ชั่วช้า กลไกของรัฐวิสาหกิจ ที่เอารัฐเอาเปรียบพี่น้องประชาชน ระบบเหล่านี้ สุมหัวร่วมคิดกับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อขัดขวางการบริหารงานของรัฐบาลที่มาจากประชาชนที่จะทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องใช่ไหมครับพี่น้องครับนี่คือตัวปัญหา ชนชั้นสูง ที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดี เป็นชนชั้นที่ได้เปรียบ รวมหัวกันทั้งหมดเพื่อปกป้องอำนาจของตัวเองเพื่อปกป้องกลไกรักษากลไกอันนี้ไว้เพื่อขูดรีดข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของประชาชนทั้งประเทศครับพี่น้อง เช่น วันนี้เห็นชัดครับ คุณหมอหลายท่านเป็นคนดีผมยอมรับ แต่คุณหมอชั่วชั่วบางคนเนี่ยหลายท่านที่มีโรงพยาบาลเอกชนมีบริษัทยา พวกเหล่านี้โกรธแค้นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคที่ช่วยคนจน หมอโรงพยาบาลที่ขูดรีดมันเสียผลประโยชน์ออกมาต่อต้านรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพราะมันขัดผลประโยชน์ของพวกมันใช่ไหมครับพี่น้อง หมอเหล่านี้ออกมากีดขวาง นโยบายของรัฐบาล ออกมาต่อต้านนโยบายของรัฐบาล นี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนมา ระยะเวลา8 ปี บาดเจ็บล้มตาย และวันนี้ เราได้อะไรพี่น้องครับ ได้รัฐบาลสมชายมา รัฐบาลสมัครมา แล้ววันนี้เราได้รัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร การทำงานของรัฐบาลนั้นพี่น้องครับนโยบาย จะต้องลงไปหาพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาประชาชนจะต้องสืบทอดและก็ต่อเนื่อง รัฐบาลสมชายเป็น2 เดือนรัฐบาลสมัครเป็นไม่กี่เดือน แล้วจะทำงานแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไร โดนกลไก ขององค์กรอิสระ โดยเฉพาะปปช.ศาลเป็นกลไกตามรัฐธรรมนูญที่วางไว้เป็นกับดักเพื่อล้มล้างรัฐบาลที่มาจากประชาชน พังหมดทั้งสองรัฐบาล มาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีนโยบายที่ชัดเจน แก้ปัญหาสองเรื่อง คือหนึ่ง ยกระดับรายได้ของคนจน30 บาทรักษาทุกโรคลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรพี่น้องครับโดยการรับจำนำข้าว กลไกของการรับจำนำข้าวเมื่อก่อนนั้นพี่น้องครับ พ่อค้าคนกลางเอาเปรียบเป็นผู้กำหนดราคาข้าว ชาวนาขายข้าวได้ ไปซื้อปุ๋ยคนกลางก็กำหนดราคา ไปเอาข้าวไปขายคนกลางก็กำหนดราคากลไกอันนี้ชาวนาเป็นผู้ขาดทุนทั้งซื้อทั้งขายพี่น้องครับพ่อค้าคนกลางกำหนดหมดแล้วชาวนาไม่ยากจนได้ยังไงใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์มีนโยบายที่จะช่วยชาวนา ตัดพ่อค้าคนกลางตัดกลไกพ่อค้าออกไปให้เป็นเรื่องของรัฐบาลกับชาวนา มารับจำนำข้าว ถ้าพ่อค้าจะซื้อ ก็ให้ซื้อข้าว กับชาวนาในราคาที่รัฐบาลกำหนดคือ 15,000 บาทครับพี่น้องครับนี่คือการกำจัดตัดพ่อค้าคนกลางชาวนาได้ประโยชน์ใช่ไหมครับนี่คือนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะฉะนั้น พ่อค้าคนกลาง ก็เอาเปรียบ พ่อค้าคนกลางเสียผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นพ่อค้าข้าวก็ร่วมหัวกันส่วนหนึ่ง ให้ทุนพวกสุเทพเทือกสุบรรณมาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งต่อไป การรับจำนำข้าว พี่น้องทราบไหมครับว่า นโยบาย ของรัฐบาลนี้ เราเริ่มต้นจากมือเปล่า รัฐบาลไม่มีเงิน ใช้กลไกของธนาคารธกส.หลังจากชาวนาเกี่ยวข้าวครั้งแรก ก็เอาไปจำนำ รัฐบาลก็กู้เงินธกส.ให้ชาวนา ชาวนา ได้เงิน จากธกส.ไปซื้อของไปซื้อปุ๋ยพี่น้องครับข้าวรัฐบาลเอามาสีและเอาไปขายได้เงินก็ไปใช้หนี้ธกส.ธกส.ก็ได้ดอกเบี้ยจากรัฐบาลพี่น้อง นี่คือกลไก ปีแรกปีสอง ทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังพี่น้องชาวนาได้หมดไม่เคยมีปัญหาใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก แต่พอนายสุเทพเทือกสุบรรณ มาประท้วง ไปปิดแบงก์ กีดขวางไม่ให้รัฐบาลสามารถจ่ายเงิน ให้ชาวนาได้ธกส.จ่ายไม่ได้ นี่คือความจริงครับเพราะฉะนั้นชาวนารู้ว่าไม่ได้เงินเพราะไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันปิดแบงก์มันประท้วงมันชุมนุมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เขากระทำต่อฝ่ายเราต่อรัฐบาลของเรา พี่น้อง เราสู้เราเจ็บเราตายมาแล้ว หลายร้อยคน เจ็บหลายพันคนพิการหลายพันคน วันนี้ เป็นวันที่จะต้อง นัดสำคัญต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฝ่ายประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องพี่น้องเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านทั่วประเทศ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้สำคัญที่สุดของการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตย ถ้า พี่น้องไม่ออกมาให้เยอะๆที่แล้วมาที่ต่อสู้ที่เจ็บที่ตาย เราก็จะเสียเปล่า เราก็จะพ่ายแพ้ ถูกกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบรรณกลุ่มเผด็จการมาครอบหัวครอบงำคนไทยอีกพี่น้องจะยอมอย่างนี้หรือครับพี่น้องครับ ในเมื่อเราไม่ยอม ถือว่าครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศ เป็นครั้งสำคัญของประเทศ ขอเรียกร้องให้ผู้รักประชาธิปไตย อย่าคิดว่าเป็นภาระของคนใดคนหนึ่ง เป็นภาระของพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยทั้งประเทศทุกคน วันนี้อย่าอยู่หลังตู้เย็นวันนี้ต้องเดินหน้าสู้แสดงพลังให้ยิ่งใหญ่ให้แดงเต็มอักษะทั่วโลกได้เห็นศัตรูได้เห็นว่าเจ้าของประเทศตัวจริงคือคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่สุเทพเทือกสุบรรณและพวกครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องครับ